ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตายเร็ว
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปสปอยซีรีส์เรื่อง เจ็ด วันจองเวรใน อี พี ที่หนึ่ง ตอนศพเซ่นศาลเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน เจ็ด วันจองเวรใน อี พี ที่หนึ่ง ได้เปิดเรื่องมาที่ซัน หนุ่มเพลย์บอย พิธีกรและเจ้าของรายการ The Sun Show เขากำลังขับรถอยู่บนถนน และพยายามติดต่อหาแฟนสาวที่ชื่อนุช แต่ไม่สามารถติดต่อได้ และขณะนั้นก็มีรถสวนเข้ามา เป็นรถกู้ภัยสีขาว ซึ่งซันหักหลบจนเกิดอุบัติเหตุ รถเข้าไปอัดก๊อปปี้กับตึกร้าง ส่วนคู่กรณีได้ขับหนีไป ซันถูกนำส่งโรงพยาบาล โดยมีหมอชนเพื่อนรักมาคอยดูอาการอยู่ด้านนอก แต่สุดท้ายหัวใจของซันก็หยุดเต้น สิ่งแรกที่เขาได้เห็นหลังจากที่หัวใจหยุดเต้น คือใบหน้าของคนรัก นั่นก็คือนุชนั่นเอง และซันก็ฟื้นกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง และฉากได้ตัดไปตอนที่หมอชนกำลังดูแลคนไข้ที่มารักษาอาการทางจิต ซึ่งหมอชนเป็นหมอทางด้านจิตเวช ส่วนซันเมื่อฟื้นขึ้นมาด้วยความที่เป็นเพลย์บอย ก็มักจะออกมาเล่นกับพยาบาลสาว ให้พวกสาวๆได้มาขอลายเซ็นและขอถ่ายรูป จนพยาบาลใหญ่อย่างรำพาต้องเข้ามาตำหนิหมอชน มาพาตัวซันกลับห้องพัก ทั้งคู่ได้คุยกันเกี่ยวกับแฟนสาวของซันที่ขนาดเขาบาดเจ็บยังไม่มาดูแลเลย ระหว่างทางซันได้เห็นพยาบาลคนหนึ่ง เธอมีใบหน้าที่สะสวย จนซันอยากจะจีบ แต่แล้วอยู่ดีๆ คนรอบข้างก็หายตัวไปหมด รวมถึงหมอชนด้วย เหลือแต่เพียงนางพยาบาลคนเดียวที่ยืนพิงกำแพงอยู่ เธอมีชื่อว่ากาหลง และอยู่ดีๆ เธอก็หายไป หมอชนเข้ามาสะกิดซัน แล้วบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซันก็บอกว่าเมื่อกี้แกหายไปไหนมา หมอชนจึงบอกว่าไม่ได้หายไปไหน ฉันก็อยู่กับแกตลอด ซึ่งก็ทำให้ซันถึงกับงง ต่อมาพัดผู้จัดการส่วนตัวของซัน ได้มาหาซันพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานที่มีหลายรายการที่แคนเซิลซัน เพราะซันป่วยไม่สามารถไปออกรายการได้ ซันจึงชวนหมอชนให้ไปออกรายการของเขา พูดคุยเกี่ยวกับเน็ตไอดอลที่ชอบแต่งตัวโป๊ หมอชนจึงบอกว่าเธอเพิ่งไปออกรายการของซันมาเมื่อสัปดาห์ก่อน จึงทำให้ซันได้รู้ว่าเขามีความจำบางส่วนที่หายไป ซึ่งความจำของซันนั้นได้หายไปเป็นเวลา เจ็ด วัน ก่อนหน้าที่เขาจะประสบอุบัติเหตุ หลังจากนั้นรายการคู่แข่งของซัน อย่างเรทอล์กก็ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการพบชิ้นส่วนมือปริศนาในน้ำ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นมือของใคร และยังไม่แน่ใจว่าเจ้าของมือนี้จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และเขาก็ได้พาดพิงถึงซันเกี่ยวกับข่าวที่ซันประสบอุบัติเหตุว่าซันเมาหรือเปล่า ซันจึงโทรติดต่อไปหาพัดเพื่อที่จะจัดงานแถลงข่าวเพื่อเรียกกระแสให้กับรายการ ซึ่งก็มีพยาบาลสาวๆมาเช็ดตัวให้กับซันรวมถึงพี่ลำพาด้วย แต่อยู่ๆพยาบาลทั้งสองคนนั้นก็หายตัวไป แต่นางพยาบาลที่ชื่อกาหลงกลับมายืนอยู่ข้างๆเตียงของซัน ซันพยายามตีสนิทกับเธอ แต่เธอก็ทำหน้าบึ้งตึง และเมื่อรำพาจับตัวของซันเพื่อต้องการจะเช็ดตัว ซันก็สะดุ้งและพบว่ากาหลงได้หายตัวไปแล้ว เมื่อหมอชนเข้ามา ซันจึงบอกว่าเมื่อกี้มีพยาบาลที่ชื่อกาหลงยืนอยู่ตรงนี้ด้วย ทำให้สีหน้าของรำพาดูไม่ดีนัก เมื่อวันงานแถลงข่าวมาถึง ซันแกล้งขาเป๋ และใส่เฝือกเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากพวกนักข่าว หมอชนได้รายงานเกี่ยวกับอาการของซัน เรื่องการกระทบกระแทกทางสมองว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ซันจึงบอกว่าเขาจัดงานแถลงข่าวครั้งนี้เพื่อแฟนคลับของ The Sun Show แต่จู่ๆซันก็เห็นกาหลงเดินผ่านข้างหลังนักข่าวด้วยใบหน้าที่มีแต่เลือด และจู่ๆคนในหอประชุมก็หายไปจนหมด ซันมองซ้ายมองขวา และผีของกาหลงก็มาปรากฏตัวให้ซันเห็น จนซันสะดุ้งและตกเก้าอี้ไป จนนักข่าวพากันถ่ายรูปซัน เอาไปลงข่าวว่าซันเพี้ยน เหตุการณ์วันนี้สร้างความขายหน้าให้กับซันเป็นอย่างมาก และตอนนี้อาการของซันก็ได้ดีขึ้นมากแล้ว หมอชนจึงให้ซันกลับไปพักผ่อนที่บ้าน วันที่ซันต้องออกจากโรงพยาบาล เขาเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งถูกรถชนที่หน้าโรงพยาบาล เมื่อซันวิ่งไปดู กลับไม่พบศพแล้วรถคันนั้น แต่เขาเห็นเพียงแค่รอยสีขาวที่ถูกขีดเอาไว้บนพื้น เป็นร่องรอยของคนที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนหน้านี้ ซึ่งซันก็ได้เห็นวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ซันนัดพบกับพัทที่ตึกแห่งหนึ่ง ซันเข้าทางด้านหน้าไม่ได้ เพราะมีนักข่าวมาดักรอ เขาจึงเข้าทางด้านหลัง และพบว่ามีผู้คนวิ่งหนีไฟไหม้กันมาเป็นจำนวนมาก และจู่ๆ คนพวกนั้นก็กลายเป็นภูตผีที่ดำเกรียม ทุกคนเป็นวิญญาณที่ถูกไฟไหม้ เมื่อซันหนีออกมาได้ และได้พบกับพัด ซันจึงถามว่าในตึกนี้มีคนตายหรอ พัดจึงบอกว่าเมื่อเดือนก่อนตึกนี้ไฟไหม้และมีคนตายเป็นจำนวนมาก ซันจึงได้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหน เขาก็สามารถเห็นวิญญาณได้ทุกที่ จนซันเริ่มรู้สึกจิตตก ไม่ว่าจะมองไปทางไหน เขาก็คิดว่ามีดวงวิญญาณอยู่รอบตัวเขาไปหมด ทั้งๆที่บางทีเป็นเพียงแค่คนทั่วไปเท่านั้น ซันเก็บเรื่องนี้ไปฝัน จนสะดุ้งตื่น เขาจึงโทรหาหมอชนไปขอคำปรึกษาที่โรงพยาบาล หมอชนกำลังดูแลคนไข้ที่ชื่อพีม พีมเป็นหน่วยกู้ภัยอาสา ซึ่งพาภรรยามาทำคลอดที่โรงพยาบาล เมื่อเขาเห็นซัน เขาทำท่าทางตกใจและเดินหนีไป ซันมาบอกกับชนว่าเขาเห็นวิญญาณจริงๆ แต่หมอชนไม่เชื่อว่าวิญญาณนั้นมีจริง ซันอาจจะเพียงแค่เครียดเท่านั้น จึงเห็นภาพหลอน ซันจึงอยากพิสูจน์ให้หมอชนรู้ว่าที่ซันเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เพียงแค่เขาคิดไปเอง ซันจึงเข้าไปในห้องทะเบียน เพื่อหาประวัติของนางพยาบาลที่ชื่อกาหลง และได้พบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และยืนยันกับหมอชนว่ากาหลงเคยมีตัวตนอยู่จริง ซึ่งในประวัติของกาหลง มีรูปถ่ายที่เธอถ่ายคู่กับรำพา หมอชนจึงไปสอบถามรำพาเกี่ยวกับกาหลง และได้ความว่ารำพาและกาหลงเป็นเพื่อนที่บรรจุเข้ามาเป็นพยาบาลที่นี่พร้อมๆกัน แต่พักหลังกาหลงมีเรื่องชู้สาว จนทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยได้คุยกัน ก่อนที่เธอจะถูกฆาตกรรม ซึ่งคนร้ายก็คือแท็กซี่ และผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคน ซึ่งทั้งคู่ก็ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งศาลของกาหลงก็ถูกตั้งอยู่ที่ตึกร้าง ซึ่งก็เป็นตึกที่ซันขับรถมาประสบอุบัติเหตุนั่นเอง ซัน หมอชน และพัดจึงเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ และได้พบว่าศาลของกาหลงพังย่อยยับ ซึ่งอุบัติเหตุในคืนนั้น ซันได้รถเสียหลักมาพุ่งชนศาลของกาหลงจนพังยับเยิน พัดจึงแนะนำให้ซันตั้งศาลให้กาหลงใหม่ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ และจู่ๆหมอชนและพัดก็หายไป ซันจึงเดินเข้ามาในตึกร้าง และวิญญาณของกาหลงก็มาปรากฏตัวให้เขาเห็น และเรื่องราวเจ็ดวันจองเวรใน อี พี ที่หนึ่งก็จบลง ใน อี พี ที่หนึ่งนี้มีหลายปมที่เราพอจะเดาออก ไม่ว่าจะเป็น พีม หนุ่มกู้ภัย ที่พาภรรยาไปทำคลอดที่โรงพยาบาล เขาน่าจะเป็นคู่กรณีของซันที่ทำให้รถของซันเสียหลักจนประสบอุบัติเหตุ พอเมื่อพีมได้เห็นซัน เขาถึงกับตกใจและลุกหนีไป ส่วนลำพา น่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังกับกาหลง พอตอนที่ซันเอ่ยชื่อกาหลง สีหน้าของลำพาได้เปลี่ยนไป ติดตามรับชมการสปอย เจ็ดวันจองเวรใน อี พี ที่สอง ในคลิปหน้า เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป